วัดใหม่กงทองปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์ เดี๋ยว ได้ออกมาครั้งแรกเลยในชีวิตนี้นะ ในรอบกี่ปีวะเนี่ย ในรอบหนึ่งปี ตลาดน้ำเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างดิเดี๋ยวไปดูก่อนนะ ฝั่งนี้จะเป็นวัด วัดอีกวัดหนึ่ง ทำบุญ โอ้โหลมแรงๆเลย อืม เท่ดีตลาดน้ำในวัดนั่นนี่ เออสวยริมน้ำ อ้าวสองตัวไหนไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยว ไปตามรอยพุทธบาทกันที่เดิม เดี๋ยวครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ในวัดนั่นนี่